สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนเด้อ มื้อนี้เราก็จะมาทำผัดผักบุ้งอีกแล้ว บ้านนี้มักกินผักบุ้ง ผักบุ้งไทยแซ่บเลยพี่น้อง ผักบุ้ง มี 31 บาท หน่อยเดียวนะเนาะพี่น้อง หายหน้าหายตาไปหลายมื้อ ฮ้อน กรุงเทพฝนบ่ตกเลย ก็มีหลายคนเนาะถามมาว่า คือหายไปโดนแท้ คือบ่เห็นลงคลิปประมาณนี้หั้นนะ หายไปไสประมาณนี้แหละ ก็มีอยู่เด้ล่ะคนคิดฮอดเนาะพี่น้อง ที่จริงอะบ่ได้หายไปทางใดพี่น้อง เมื่อย เมื่อยเฮ็ดเวียกแล้วก็บ่ได้ลงคลิปเนาะ มื้อนี้ก็จะมาตอบคำถามที่มีคนถามเข้ามาในคอมเมนต์ แต่ว่าบ่ได้ตอบในคอมเมนต์เนาะ แต่จะมาตอบคำถามว่า เพิ่นก็ถามมาว่า เป็นหยังคือสร้างช่องยูทูบขึ้นมาหั้นนะ และได้แรงบันดาลใจมาจากไส ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะมาเว้าสู่ฟัง เป็นหยังจึงสร้างช่องยูทูบเนาะพี่น้อง <laughs> อันดับแรกก็บ่ได้รู้จักดอกว่ายูทูบคือแบบ ก็แค่แบบ เว้าง่ายๆ ก็คือบ่ฮู้ว่ามันสามารถเปิดสร้างรายได้ได้ หรือว่ามันสามารถทำเงินได้อิหยังประมาณนี้ บ่ฮู้ แต่ก็บ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดหยังเลย แค่แบบเติมเงิน เล่นเน็ตธรรมดาอิหยังประมาณนี้ นี่เนาะพี่น้อง เฮ็ดแบบซี้มันจะแซ่บ ถ้าเป็นผักบุ้งไทยหรือว่าผักบุ้ง ถ้าผักบุ้งจีนเฮาจะหั่น แต่ผักบุ้งอันนี้เฮาจะเฮ็ดแบบซี้ ไปผัดใส่กะปิแซ่บๆ แล้วก็เว้าต่อ <laughs> คืออันนั้น คือเฮาบ่ฮู้หั้นแหละพี่น้องเนาะ คนเฮามันก็บ่แม่นสิฮู้เสมอไปว่า เว้าง่ายๆ ก็คือบ่แม่นผู้ฮู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั่นแหละ ประมาณนี้เนาะ คือเฮาบ่ฮู้ว่ามันสามารถสร้างเงินได้เนาะ ก็เลยแบบ ยูทูบก็คือยูทูบ เห็นแต่แบบคนอื่นอัดคลิปลงอิหยังประมาณนี้หั้นนะ กะเบิ่งเป็นอิหยังที่แบบตลกดี คันคนเฮ็ดเป็นตลกนะ คันคนเฮ็ดเป็นแบบมีสาระกะมีสาระดีอิหยังประมาณนี้ บ่คิดว่ามันสร้างเงินได้หั้นนะ แล้วบัดทีนี้ก็เบิ่งไปเบิ่งมาแล้วก็บัดเห็นคนเว้าสู่ฟังดอกว่า เฮ็ดยูทูบมันได้เงินนะ อีกอย่างก็คนใกล้โตแหน่เนาะ เขาเจ้าเฮ็ดหั้นนะ แล้วก็เห็นแล้วก็ คันคิดอีกมุมหนึ่งก็คือ ตอนยังบ่ได้มากรุงเทพก็เห็นคนเฮ็ด ก็คนใกล้โตเฮานี่แหละ ที่เพิ่นเป็นผู้สร้างช่องให้นี่ก็บ่คิดว่าเพิ่นสิเปิดให้ แล้วก็บ่คิดว่าสิเปิด แล้วก็บ่คิดอีกว่าเฮานี่เปิดได้นะ หรือหยังก็บ่ได้ถามเนาะ ก็ถ้าอย่างนั้นนะ คือข้อยบ่มากรุงเทพก็ได้ ข้อยอยากเปิดช่องยูทูบแล้วก็ถ่ายอยู่บ้านก็ได้ แบบนี้แบบซี้นะพี่น้อง แต่เฮาบ่ฮู้ดอกเนาะว่ามันสิสำเร็จหรือบ่สำเร็จเนาะ แต่อันนี้มันก็เป็นความแบบความคิดหั้นนะ เพราะว่าตอนนั้นเฮาก็บ่แม่นผู้ฮู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอิหยังประมาณนี้ <laughs> เฮาก็เลยแบบ ກະມາກຸງເທບເນາະ ຕັດສິນໃຈມາກຸງເທບ. ແຕ່ກະເຫັນຫຼາຍຊ່ອງເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ທີ່ເຂົາເຈົ້າແບບຕັ້ງໃຈເມືອ ແລ້ວກະບໍ່ໄດ້ເກີນວ່າຕັ້ງໃຈເມືອປັກຫຼັກເຮັດຢູທູບດອກເນາະ ແຕ່ແບບເມື່ອຍເຮັດວຽກເຮັດງານແບບຊີ້ນະ ກະຢາກເມືອຢູ່ບ້ານພັກຜ່ອນອີ່ຫຍັງກະວ່າກັນໄປເນາະ. ເຂົາເຈົ້າກະຖ່າຍ ເຂົາເຈົ້າກະ ມັນກະສາມາດສ້າງລາຍໄດ້ໃຫ້ເຂົາເຈົ້າໄດ້ເນາະ ແບບເຮົາກະບໍ່ໄດ້ດີ້ນລົນມາໄກ ແລ້ວກະອີກຢ່າງກະໄດ້ຢູ່ກັບຄອບກັບຄົວເນາະ ມັນກະຖືເປັນອີ່ຫຍັງທີ່ແບບວ່າໂອເຄນະ ພີ່ນ້ອງ. ແລະອີກຢ່າງມັນກະເປັນຕົວຕົນຂອງເຮົາເອງເນາະ ແລະມັນກະສາມາດສ້າງເງິນໃຫ້ເຮົາໄດ້ ແບບເຖິງມັນຈະບໍ່ຫຼວງບໍ່ຫຼາຍ ບາງຄົນກະ ໂອ້ ຫຼາຍເດີ ບາງຄົນກະດີ ແບບຖ້າເປັນຊ່ອງໃຫຍ່ໆ ຫຼືແບບມັນເຕີບໂຕຫັ້ນນະເນາະ ກະຫຼາຍກວ່າເງິນເດືອນແບບພະນັກງານອີກເດີ ຊິບອກໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ມັນກະຄືຄວາມສາມາດຂອງເພິ່ນເນາະ ແຕ່ເຮົາກະ ພໍເຮົາຮູ້ຊັ້ນແລ້ວ ເຮົາກະເລີຍແບບແຮງບັນດານໃຈນະ ກະຄືເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ຊ່ອງສາວລັດ ແລ້ວກະຊ່ອງສາວດີມຫັ້ນນະ ແລ້ວກະເບິ່ງໄປເລື້ອຍໆ ແລ້ວກະເບິ່ງຊ່ອງໃຜອີກ ຊ່ອງອ້າຍຫຍັງ ຊ່ອງບ່າວຝັ່ງລາວ ແລ້ວກະຊ່ອງຫຍັງ ບ່າວຝັ່ງລາວ ແລ້ວກະບ່າວຫຍັງ ອຸ້ຍ ບໍ່ຮູ້ ແບບເບິ່ງຫຼາຍຊ່ອງມາກໆເລີຍກ່ອນຊິເປີດຫັ້ນນະ ແລ້ວກະມາເບິ່ງ ໂອ້ ໂອ້ ແບບນີ້ຊີ້ນະພີ່ນ້ອງ ແບບຄົນເຫັນຄັ້ງແລກເຮົາກໍ ຮະ ຄືແບບເຂົາເຈົ້າເຮັດຫຼາຍປານນີ້ເລີຍນະ ແບບມີລາຍໄດ້ຂະໜາດນີ້ເລີຍນະ ເຮົາກໍເຫັນນະ ແບບອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ ໂອ້ຍ ແລ້ວກໍຢາກເຮັດ ຢາກເຮັດ ຢາກເຮັດ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ຫະ. ຖ້າຜູ້ໃດແບບຕິດຕາມຂ້ອຍມາຕັ້ງແຕ່ຄລິບແລກໆເນາະ ກໍຈະເຫັນແບບວ່າຂ້ອຍຮອດ 1000 ຊັບຫັ້ນນະ ກ່ອນຊິຮອດ 1000 ຊັບເນາະ ມັນກໍບໍ່ແມ່ນງ່າຍພີ່ນ້ອງ ມັນກໍເມື່ອຍມາກໆເລີຍ ແບບເພື່ອຊິມີຄົນມາຕິດຕາມເຮົາ 1000 ຄົນ ແບບເປີດມາມື້ແລກກໍແບບແຊໄປໃຫ້ໝູ່ ເອີຍ ມາຕິດຕາມ ມາຕິດຕາມຂ້ອຍແດ່ ແບບມາຕິດຕາມ ມາຕິດຕາມກູແດ່ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ນະ ບອກໝູ່ຫັ້ນນະ ເຂົາກໍ ເອີ ຕິດຕາມໃຫ້ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ໄດ້ 10 ຄົນ 20 ຄົນ <laughs> ກໍດີໃຈສ່ຳນັ້ນ. ແຕ່ພໍຮອດ 1000 ຄົນເນາະ ແບບວ່າເພິ່ນຊິສາມາດຜ່ານກົດໄດ້ຫັ້ນເນາະ ເພິ່ນກໍດີໃຈມາກໆເລີຍນະຄະ ຄືແບບເປັນອີ່ຫຍັງທີ່ແບບ ໂອ້ໂຫ ໃຜທີ່ຕິດຕາມແຕ່ຕອນນັ້ນເນາະ ກໍຈະເຫັນວ່າເປັນອີ່ຫຍັງທີ່ແບບໜ້າບານມາກ ໄດ້ 1000 ຄົນ <laughs> ເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍແບບເຮັດມາເລື້ອຍໆ. ແຕ່ຖາມວ່າລາຍໄດ້ຂ້ອຍຫຼາຍບໍ່? ບໍ່ຫຼາຍອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດືອນໜຶ່ງ 20 ບາດ ຮອດບໍ່? ເງິນເປັນເງິນບາດ ເງິນໄທ ບໍ່ຮູ້ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບ ແລ້ວກໍມັນກໍປະມານນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ບາງເດືອນມັນກໍບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ອັນນີ້ຄືຄວາມຈິງ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບເນາະ. ເງິນຢູທູບມັນຈະເຂົ້າກໍຕໍ່ເມື່ອມີຄົນເບິ່ງ ເຈົ້າຊິລົງມື້ລະ 20 ຄລິບ ຄັນບໍ່ມີຄົນເບິ່ງມັນກໍບໍ່ມີຄວາມໝາຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫຼືວ່າເຈົ້າຊິມີຄົນຕິດຕາມເປັນແສນ ເປັນ 200,000 ໃນຊ່ອງເຈົ້າ ແຕ່ບໍ່ມີຄົນເບິ່ງຄລິບເຈົ້າ ໂຄສະນາບໍ່ຂຶ້ນ ເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ເງິນ <laughs> ເຈົ້າກໍບໍ່ມີລາຍໄດ້ຈາກຊ່ອງນັ້ນ ຈາກຢູທູບຕົງນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ມີແບບສະປອນເຊີ ຫຼືວ່າອີ່ຫຍັງທີ່ມັນຈະມາເປັນອັນຈ້າງເຮົາໄປຣີວິວຂອງຫຼືອີ່ຫຍັງຫັ້ນ ມັນບໍ່ມີແບບນັ້ນເນາະ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ແມ່ນຄົນໂດ່ງຄົນດັງ ເຮົາກໍແຄ່ອາໄສແບບຫາເງິນຈາກຍອດວິວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ເຫື່ອແຕກຮ້ອນ. ແລ້ວບັດທີນີ້ ຮອດໃສແລ້ວ ຮອດແບບໄປເບິ່ງຫຼາຍຊ່ອງທີ່ແບບຜ່ານມາຫັ້ນນະເນາະ ກໍໄປເບິ່ງຫຼາຍໆຊ່ອງ ແລ້ວກະເວົ້າກັນກັບອ້າຍ ຢາກເປີດ ຢາກເປີດ ຢາກໄດ້ຊ່ອງຢູທູບເປັນເຈົ້າຂອງ ເປັນເຈົ້າຂອງ. ຕອນແລກນະ ຄືແບບຍັງຫົວຢູ່ວ່າ ຈະໃສ່ຊ່ອງຢູທູບແນວໃດເນາະ ເຫັນໃຜ ເຫັນແບບ ບັດນີ້ທີນີ້ເຮົາເຂົ້າໄປເບິ່ງຫຼາຍໆຄົນແບບ ເຮີ ເຂົາເຈົ້າເປີດແບບໃຜກໍຊື່ຊ່ອງຄືກັນ ເຮົາກໍເອົາຊື່ເຮົານີ້ແຫຼະ ເຮົາກໍໃສ່ແບບເປັນຄົນປະເທດລາວ ເຮົາກໍໃສ່ເປັນສາວລາວໄປເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍຈະປະມານນັ້ນ ຈຸດເລີ່ມຕົ້ນມາກະຂໍພາດພິງຫຼາຍໆຊ່ອງເດີ ຄືແບບເຮົາກໍເບິ່ງເຂົາເຈົ້າເນາະ ແບບເຂົາເຈົ້າໃຊ້ຊີວິດຢູ່ກຸງເທບຫັ້ນນະ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າກໍເຮັດຢູ່ເຮັດກິນ ລົງຄລິບອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ຫັ້ນນະ ເປັນແມ່ບ້ານຄືກັນເນາະ. ແລ້ວກະອີກຢ່າງກະຄືດີນະພີ່ນ້ອງ ບາງຄົນນະມີແບບສາມາດເອົາເງິນຈາກລາຍໄດ້ຕົງນີ້ໄປລ້ຽງຄອບຄົວ ຫຼືວ່າເຮັດຢ່າງອື່ນແບບໄດ້ຫຼາຍກວ່າ ເຖິງເຮົາຈະບໍ່ໄດ້ໄປຮຽນຕໍ່ ຫຼືວ່າບໍ່ໄດ້ເປັນພະນັກງານຫຼືຫຍັງ ແຕ່ເຂົາເຈົ້າກໍມີເງິນຈົນສາມາດແບບມີອອກລົດ ຫຼືວ່າຊື້ດິນຊື້ດອນສ້າງເຮືອນໄດ້ແບບ ໂອ້ໂຫ ຂ້ອຍກໍຄິດວ່າເກັ່ງມາກເລີຍພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ສຳລັບຂ້ອຍສຳເລັດບໍ່? ບໍ່ສຳເລັດ <laughs> ເພາະວ່າແບບງານເຮົາກໍຢາກເຮັດ ແບບເງິນຢູທູບມັນກໍບໍ່ໄດ້ແມ່ນຊິແບບເປັງໆປັງໆ ຄືແບບຢູ່ບ້ານເນາະ ອັນແບບຄົນເຂົາເຈົ້າເຮັດຢູ່ບ້ານນະ ມັນຈະເປັງໆປັງໆ <laughs> ແຕ່ຂອງເຮົາມັນບໍ່ໄດ້ປັງ. ຄືວ່າແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ຊ່ອງຢູທູບທີ່ຢູ່ບ້ານຫຼາຍຄົນ ບາງຄົນມັນກໍບໍ່ປັງກໍມີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທຸກຢ່າງມັນກໍຢູ່ທີ່ໂຕເຮົາ ຫຼືວ່າຄົນທີ່ຕິດຕາມເຮົາ ຫຼືວ່າ FC ຂອງເພິ່ນ ຂອງຜູ້ນັ້ນເນາະ ວ່າເພິ່ນຈະຍັງຕິດຕາມຢູ່ຫຼືບໍ່ ຍັງເບິ່ງຄລິບຢູ່ຫຼືບໍ່ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ ຈະມີຄົນກົດໄລກົດແຊໃຫ້ຫຼືບໍ່ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ມັນກໍຕ້ອງອາໄສພື້ນຖານຈາກຄົນເບິ່ງ ເຖິງວ່າມັນຈະບໍ່ແມ່ນວ່າອາຊີບທີ່ແບບມີຄົນອື່ນເປັນນາຍເຮົາກໍຈິງເນາະ ເຮັດຢູທູບ ແຕ່ວ່າຄົນທີ່ເປັນນາຍເຮົາກໍຄືຄົນເບິ່ງນັ້ນເອງເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າ FC ນັ້ນເອງ. ເຮົາກະບໍ່ສາມາດກາຣັນຕີໄດ້ວ່າມັນຈະປັງຫຼືມັນຈະພັງ <laughs> ແຕ່ອັນນີ້ຄືຂ້ອຍແບບບໍ່ສາມາດກັບເມືອແບບບ້ານໄດ້ເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຫຍັງ ຄືມັນຍັງບໍ່ໝັ້ນຄົງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ຄືຖ້າຖາມວ່າຂ້ອຍຢາກເມືອບໍ່ ເມືອພັກຜ່ອນ ຢາກເມືອມາກ ຖ້າດ່ານເປີດມື້ໃດຂ້ອຍກໍຊິເມືອມື້ນັ້ນ ແຕ່ວ່າຂໍເກັບເງິນກ່ອນໜ້ອຍໜຶ່ງ <laughs> ຂໍເກັບເງິນກ່ອນໜ້ອຍໜຶ່ງ ຈະໄດ້ບໍ່ມີຄ່າລົດເດ້ພີ່ນ້ອງ. ກໍເລີຍແບບຢູ່ໄປກ່ອນ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ ເວົ້າກັນກັບແມ່ ກັບແມ່ກໍວ່າອົດເອົາ ອົດເອົາ <laughs> ເວົ້າຍາມໃດກໍມີແຕ່ອົດເອົາ. ຢາກເມືອພັກຜ່ອນພີ່ນ້ອງ ຢາກມາເປັນເຈົ້າຂອງຊີວິດ ຢາກເມືອເປັນເຈົ້າຂອງຊີວິດ ຢາກເມືອເປັນນາຍເຈົ້າ ນາຍຕົວເອງນະ ປະມານນີ້. ກໍບໍ່ໄດ້ແມ່ນດອກວ່າເມືອແລ້ວ ໂອ້ຍ ฉันจะเมือทำยูทูบให้ได้เงินหลายๆ คือคนอื่น ไม่คาดหวังแล้วก็ไม่ผิดหวังนะคะทุกคน <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็จะยาวแหน่ เพราะว่าเฮ็ดซอยผักบุ้งไปนำ แล้วก็โฆษณาจาจีโจยไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดได้ฟังข้อยเว้าแล้วก็จะยาวพี่น้อง คลิปนี้ก็ยังบ่ได้จบเท่านี้ เดี๋ยวจะเว้าให้ฟังอีก แฮงบันไดก็เว้าให้ฟังแล้วเนาะพี่น้องเนาะ และก็มื้อนี้เฮาก็มีหลายเมนูมากเลยซะเหลือเกิน เมื่อยมาก <laughs> เพิ่งรีดผ้าแล้ว แล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง เบิ่งเหือ โอ้ ฮ้อน อุ้ย แล้วก็มีไก่ดำ ไก่ดำตุ๋นยาจีนพี่น้อง คือตอนนี้ตุ๋นใส่เตาถ่าน หอม หอม หอมทั่วบ้านเลย หอมไปสามบ้านเจ็ดบ้านเลย ไก่ดำตุ๋นยาจีน ผู้ใดเคยกิน คอมเมนต์มาแหน่เด้อว่ามันแซ่บบ่ ข้อยหาบ่เคยกิน แต่ว่าข้อยเฮ็ดให้เจ้านายมื้อนี้ แล้วก็มีผัดผักบุ้ง ผัดผักบุ้งนี่เนาะ มีผัดผักบุ้งอันนี้ แล้วก็ไก่ทอด ทอดปลาสลิด กับข้าวมื้อนี้ แต่มื้อวานนี้บ่หลาย บ่หลายอย่าง เพราะว่ามื้อนี้หลาย เจ้านายไปซูเปอร์มาร์เก็ตมา <laughs> กับข้าวก็เลยต้องหลาย เพราะว่าอาหารหลาย แต่แบบเพิ่นก็บ่ได้กินหลายดอก แต่ว่าเฮ็ดหลายเยื่องว่าซี่ซะ เฮ็ดหลายอย่าง แต่ถามที่จริงแล้วเพิ่นก็บ่ได้กินหลาย บ่ได้ทานหลาย พี่น้อง เป็นตานะคือหยังนี่ เป็นตาแซ่บคือหยัง ผักบุ้งอันนี้ ผักบุ้งไทย บ่แม่นผักบุ้งจีนเนาะพี่น้อง คือเว้าไปหั้นแหละพี่น้อง เว้าสู่ฟัง เพราะว่ามีคนถามเข้ามาเนาะ มีคนยังอยากฮู้ว่า เป็นหยังเฮาต้องมาสร้างช่องยูทูบ อีหยังประมาณนี้หั้นนะ และบัดทีนี้ ถ้าถามว่าเงินเดือนได้บ่ เงินเดือนจากยูทูบ โอ้ย พี่น้องเอ้ย น้ำตาแทบจะไหล แทบจะร่วง เพราะว่าเฮาบ่ได้ลงคลิปเนาะ ถ้าผู้ใดดุลงคลิป ถึงยอดวิวสิหลักร้อย 100 200 กะ มันก็มีโฆษณาเข้าอยู่เด้ล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็อิงตามความขยัน หรือว่าความดุ ความเมื่อย ความล้าของชีวิตแต่ละคนเนาะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ดุ ดุ ดุลงคลิป <laughs> สำหรับข้อยว่าแบบเมื่อยมาก แต่ถ้าถามว่า เพราะว่าหยัง เฮาบ่ได้ใช้บัตรเติมเงินหั้นนะ มันก็เลยบ่ได้มีอิหยังกดดันเฮาว่า เฮาต้องพยายามทำคลิปบ่อยๆ นะ เพื่อจะได้เงินแบบมาซื้อบัตรเติมเงิน มันก็บ่แม่นแนวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาใช้ไวฟายในบ้านเจ้านาย <laughs> อยากลงยามใดก็ลง เพราะว่าแบบสัญญาณไวฟายมันกะแฮงเนาะ เพราะว่าถ้าเฮาไปยืนใกล้บ่อนก่องไวฟาย แต่ถ้าเป็นบัตรเติมเงินอยู่บ้านเฮานี่ ไปเฮ็ดแบบข้อยนี่บอกเลย บ่รอด เพราะว่าหยัง เฮ็ดอยู่บ้านเฮานี่ 10,000 กีบ หรือว่าจักบาท จักบาทเป็นเงินไทยลืมเลย ก็จักพัน แต่ก็ต้องพยายามลงคลิปให้มันได้หลายๆ คลิปเนาะพี่น้อง แต่อันนี้คือเฮาใช้ไวฟายพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้กระตือรือร้น มีเวลาก็เอาลง แต่ว่าพี่น้องนั้นลืมหมดแล้ว แต่ก็มีอยู่เด้เนาะพี่น้องที่เพิ่นถามมาว่าเป็นหยังคือบ่ลงคลิป อันนี้ก็คือเว้าไปหลายคลิปมาแหละ เว้าหลายผัดยืดผัดยาวเนาะพี่น้องเนาะ แต่จั่งใดก็ยังบ่ได้ถิ่มบ่ได้ปะดอก เพราะว่าจั่งใดก็อยู่กันมาจนปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ อยู่กันมาจนปานนี้ ก็ขอบใจหลายที่ยังติดตาม ที่ยังบ่ได้ถิ่มบ่ได้ปะกันเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อ ไปละ บ๊ายบาย มีตก